ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแอดก็มีนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับสถิติหวยนะครับออกย้อนหลัง สิบ ปีนะครับผม วันนี้แอดก็มีแนวทางมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับผมแอดเอามาเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ จำนวนครั้งนะครับเลขสองตัวบนนะครับเลขที่ออกนะครับสำหรับสองตัวบนนะครับ เลขที่ออกหนึ่งครั้งก็จะมีนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า สอง ห้า สี่ นะครับ ตามด้วยนะครับหก สอง หก ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด แปด สอง แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แล้วก็เก้า สามนะครับผมนี่นะครับสำหรับออกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับออกสองครั้งนะครับเลขสองตัวบนที่ออกสองครั้งนะครับก็จะมีนะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หก สอง ศูนย์นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางนะครับหวยรัฐบาลในงวดต่อไปด้วยนะครับผมนะครับ ตามด้วยนะครับแล้วก็สอง สอง สอง หก สาม ศูนย์ สาม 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 สี่ สี่ หนึ่งนะครับ แล้วก็สี่ ห้า สี่ หก ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปด หนึ่งแล้วก็แปด เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า หก เก้า แปดนะครับผม นะครับสำหรับเลขสองตัวบนที่ออกสามครั้งนะครับก็จะมีนะครับ ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ แปด สอง เก้า แล้วก็สาม หนึ่งนะครับ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง ตามด้วยสี่ เจ็ดนะครับแล้วก็สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับ ห้า แปด หก หนึ่ง หก สาม หก หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สาม แปด สี่ แปด หก แล้วก็เก้า ห้านะครับผมสำหรับเลขที่ออกสามครั้งนะครับ เลขสองตัวบนที่ออกสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งนะครับที่ออกก็จะมีนะครับ ศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า หกนะครับแล้วก็เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับผมตามด้วยเก้า สี่แล้วก็เก้า เจ็ดนะครับผมสำหรับเลขที่ออกสี่ครั้งนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับสำหรับเลขสองตัวบนที่ออกห้าครั้งนะครับผมออกห้าครั้งนะครับ นี่นะครับน่าเล่นมากเลยนะครับเลขน้อยนะครับ เลขที่ออกห้าครั้งนะครับก็จะมีนะครับสอง สามนะครับแล้วก็สอง ห้าแล้วก็สี่ สาม หก ศูนย์แล้วก็หก เจ็ดนะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขที่ออกห้าครั้งนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับผมมีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับแอดเอามาเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับเรามาดูเรามาดูต่อไปเลยนะครับสำหรับเลขสองตัวบนที่ออกหกครั้งนะครับนี่นะครับ สอง สี่แล้วก็หก สี่นะครับผมนี่ เลขสอง สี่นี่เลขสอง สี่นี่ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับผมเลขสอง สี่นี่ตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับผม ถือว่าเลขดังมากเลยนะครับงวดนี้นะครับ หรือว่าอั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้จักนะครับผม สำหรับเลขสองตัวบนนะครับที่ออกเจ็ดครั้งนะครับที่ออกเจ็ดครั้งนะครับศูนย์ สี่นะครับศูนย์ สี่นะครับใครชอบนะครับนี่นะครับ ออกหกครั้งก็น่าเล่นนะครับหก สี่ สอง สี่ หก สี่นะครับผมนี่นะครับ อ่าเรามาดูต่อนะครับสำหรับจำนวนครั้งนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับสองตัวล่างที่ออกนะครับสองตัวล่างที่ออกนะครับ ออกหนึ่งครั้งนะครับก็จะมีนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามนะครับแล้วก็ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่งแล้วก็สอง สามนะครับผม ตามด้วยสอง สี่นะครับแล้วก็สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม หกแล้วก็สี่ สามนะครับสี่ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า ห้าแล้วก็หก หนึ่งนะครับผม ตามด้วยหก หก หก เจ็ด หก แปดนะครับแล้วก็เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่นะครับผมนี่นะครับแล้วก็แปด ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้านะครับผมสำหรับเลขท้ายสองตัวที่ออกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับที่ออกสองครั้งนะครับก็จะมีนะครับผมศูนย์ เก้านะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับแล้วก็หนึ่ง เก้านะครับผมสอง สอง สอง เจ็ด สาม หนึ่งนะครับแล้วก็สาม เจ็ด สี่ สอง สี่ เจ็ด ห้า เก้านะครับแล้วก็หก สามนะครับผมตามด้วยนะครับหก สี่ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ก็จะมีแปด เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ดนะครับผมนี่นะครับสำหรับเลขที่ออกสองครั้งนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับผม สำหรับที่ออกสามครั้งนะครับสำหรับเลขสองตัวล่างสิบปีย้อนหลังนะครับก็จะมี หก ศูนย์ ห้านะครับแล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ หนึ่ง แปด สอง ห้า สาม สอง นะครับแล้วก็ สาม สาม นะครับ ตามด้วย สาม เก้า แล้วก็ สี่ ศูนย์ นะครับ สี่ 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 ห้า นะครับผมแล้วก็ ห้า ศูนย์ นะครับ ห้า หนึ่ง นะครับ ห้า หก ห้า แปด หก ศูนย์ นะครับ เจ็ด แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด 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 เก้า เก้า ศูนย์ นะครับผมนี่นะครับสำหรับสถิติที่ออกสามครั้งนะครับส่วนที่ออกสี่ครั้งนะครับ สำหรับสถิติเลขท้ายสองตัวที่ออกสี่ครั้งนะครับผมสองตัวล่างนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สอง หก สอง แปด สอง เก้า นะครับ สาม ห้า สาม แปด ห้า เจ็ด เก้า สอง เก้า ห้า นะครับนี่นะครับสำหรับเลขสองตัวล่างที่ออกห้าครั้งนะครับก็จะมีนะครับผม แอดจะไปไวนิดหนึ่งนะครับสำหรับห้าครั้งนะครับก็จะมีนะครับ สี่ หก นะครับแล้วก็ ห้า สอง ห้า สาม หก สอง นะครับแล้วก็ หก ห้า แปด ห้า แปด หก นะครับผมนี่นะครับ สำหรับเลขสองตัวล่างที่ออกเจ็ดครั้งนะครับ เจ็ดครั้งนะครับถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับที่ออกเจ็ดครั้งนะครับ เก้า แปด นะครับตัวเดียวเลยนะครับที่ออกบ่อยเจ็ดครั้งนะครับสิบปีย้อนหลังนะครับผมเก้า แปด นะครับ สำหรับแปดครั้งนะครับเลขท้ายสองตัวที่ออกนะครับเจ็ด เก้า นะครับอือหือนี่ครับ เจ็ดครั้งก็เลขสวยนะครับเก้า แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับผมใครชอบนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผมเรามาดูตัวต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับเรามาดูนะครับสำหรับเลขสองตัวนะครับสองตัวบนสองตัวล่างก็ผ่านไปแล้วนะครับเราจะมาดูนะครับเลขสามตัวบนที่ออกบ่อยที่สุดนะครับจำนวนเลขสามตัวบนนะครับ ที่ออกบ่อยนะครับสิบปีย้อนหลังนะครับผมนะครับแอดให้เป็นแค่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผมเลขที่ออกบ่อยนะครับ เลขที่ออกบ่อยสามครั้งนะครับแอดเอาแค่เลขที่ออกบ่อยสามครั้งนะครับก็จะมีนะครับสามเก้าหนึ่งกับหกแปดสี่นะครับผมสามเก้าหนึ่ง หกแปดสี่นะครับนี่นะครับ เลขที่ออกบ่อยสามครั้งนะครับถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับใครชอบนะครับจดไว้เลยนะครับจดไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผมใครที่ชอบนะครับผม แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น